ในแต่ละปีโรงเรียนหลายแห่งเผชิญเหตุไฟไหม้ บางแห่งเสียหาย บางแห่งสูญเสีย แต่หลายแห่งปลอดภัย เพราะมีแผนและการเตรียมความพร้อม โรงเรียนบ้านชะเมาขอเป็นส่วนหนึ่งในการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับเหตุอัคคีภัย และเพื่อให้นักเรียนของเรามีความปลอดภัย การเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในการรับมือเหตุอัคคีภัยในสถานศึกษา สเต็ปที่หนึ่ง ให้ความรู้
อัคคีภัยจะเกิดขึ้นได้ก็มีสองอย่างนะครับ ที่พบบ่อยๆคือธรรมชาติกระทำนะครับ กับสิ่งที่ไม่เกิด เพราะมันไม่มีเชื้อเพลิง นะ อย่างเช่นมี
สเต็ปที่สอง สาธิต
อ่าสลักนี้ จากนี้เราจะดึงลงก่อนหนึ่งครั้งครับแล้วเราก็กดแล้วเราก็สายสายหัว อ่า
แต่จริงผ้าก๊อซมันจะมีตัวล็อกไอ้นี้เราเราไม่มีตัวล็อกเราใช้ไง ใช้หนีบไว้ ข้างล่าง เอาวางแล้ว โอเค
สเต็ปที่สาม ทดลอง ต่อไปนี้จะมาพบกับเหตุการณ์จำลองการเกิดอัคคีภัยในโรงเรียนบ้านชะเมา
ไฟไหม้ ไฟไหม้
ผอคะ ไฟไหม้ค่ะ จะจับยังไง ค่ะ
มาเร็วเร็วเร็วปิดจมูกปิดจมูก ปิดจมูกด้วยปิดจมูกปิดจมูกปิดจมูกไฟไหม้ ก้มต่ำๆปิดจมูก
ครับผมตัวสีนี่เด็กลุงมาหมดแล้วครับผม
มาหมดแล้วนะคะอันนี้ขาดคนหนึ่งใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อ่าได้เกิดเพลิงไหม้ที่โรงเรียนบ้านชะเมาค่ะอ่ามีนักเรียนหายไปสองคนนะคะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่มาด่วนเลยค่ะ
เกร็ดความรู้เกี่ยวกับวิธีการเอาตัวรอดจากอัคคีภัย รู้ รับ รีบ รอด รู้ รู้สังเกตสัญญาณอัคคีภัย ได้ยินสัญญาณเตือนไฟไหม้ ได้กลิ่นควัน เห็นควันหรือเปลวไฟ รับ รับคำสั่ง สื่อสารตามระบบ รับฟังเสียงตามสาย แจ้งครู แจ้งเจ้าหน้าที่ รีบ รีบอพยพตามแผน ออกจากห้องตามเส้นทางที่กำหนด คลานต่ำหากมีควัน และใช้ผ้าปิดจมูก รีบไปยังจุดรวมพล รอด เอาตัวรอด ปฏิบัติตนอย่างถูกต้อง อยู่ในจุดที่ปลอดภัย ปฐมพยาบาลเบื้องต้น และแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที สุดท้ายนี้ขอฝากไว้ว่า ไฟดับด้วยน้ำ แต่ชีวิตรอดได้ด้วยการเตรียมตัว เพราะอัคคีภัยไม่เคยบอกล่วงหน้า แต่เราทุกคนเตรียมพร้อมได้เสมอ รู้สัญญาณ รับฟังคำสั่ง รีบอพยพ รอดปลอดภัย จำไว้ให้ขึ้นใจ เพราะการฝึกซ้อมในวันนี้อาจช่วยชีวิตคุณในวันพรุ่งนี้ โรงเรียนปลอดภัย เริ่มจากความร่วมมือของทุกคน ขอบคุณค่ะ